เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้พี่ๆดูนะ นู่นนู่น ดูดิ โอ้โห เฮียหน้าชัดมาก ตอนนี้ผมสงสัยมากเลย เสียงปี่เสียงชิงเสียงฉาบเสียงระนาดเนี่ย มันดังออกมาจากต้นไม้ต้นนี้ได้ยังไงนะพี่ๆนะ เฮ้ย พี่ๆ หรือว่ามันจะเป็น ผีกาวะพี่ๆ ดำเมี่ยมเลยอะ